สี่สามสอง
วันนี้มีคนมาบุกสตูค่ะ
ใช่ค่ะ วันวันค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปดูสตูหนุมานกันว่า
ทีมงาน
เออทีมทีมงานจะมีใครว่าเขาทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ
ดุย อุ้ยเลิศโอ้โหเลิศเลิศพูดคำเลิศเลิศ
นี่นะคะจะเป็นห้องตัดนะคะ
แอบเห็นใครนะ
โอ้ยอย่าชี้
ใครนะ
อย่าชี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นห้องตัดของเรานะคะทีมงานอยู่เต็มหมด
ใครนะเนี่ยสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
อ่าตัดตัดต่องานอยู่
อันนี้พี่ทำหน้าที่อะไรคะ
ทำหน้าที่ตัดต่อครับ แล้วก็ถ่ายภาพยนตร์ด้วยครับ
อยู่ข้างในข้างในเป็นจอใหญ่เลย
นั่งเหงาไหมคะ
ไม่เหงาครับ
ไม่ร้อนเหรอ
มีสมาธิดีข้างใน
ดีเออเลิศ
ข้างในเสียงดังครับ
อ่าถ้าเสียงดังงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเสียงดังขนาดไหนก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ยเปล่าได้ข่าวเสียงดังเนี่ย ข้างนอกฟ้องนะ
คนข้างนอกบอกเสียงดังว่ะ
โอ้โหข้างนอกไม่พูดไม่จาเลยอ่ะข้างนอกอ่ะ
เนี่ยมีคนฟ้องนะทำงานจริงหรือเปล่า
ข้างนอกไม่อยู่คนเดียวเสียงดังกว่าข้างในอีก
ไหนพี่พี่ทำหน้าที่อะไรกันบ้างคะอ่ะสองคนนี้ก่อน
ผมก็ตัดต่อครับ ตัดต่อตัดคลิปนะครับ ตัดหนังสั้นครับ
ตัดหนังสั้นอ่าคุณทำอะไรคะ
ตัดรายการครับผม
อ่ารายการรายการอะไรอ่ะ
เขินทำไม เขินทำไม
ว่า
อะไรเนี่ย
รู้ไหมเนี่ยตัดอยู่รายการอะไรเนี่ย
จินข้ามคืนตื่นมาฟิน
อ่ะพี่เสื้อแดงทำอะไรคะ
พี่แดง
ตัดต่อเหมือนกันครับ
ตัดต่ออะไรเอ่ย
รายการเดียวกันเลยครับ
อ๋อ
คนละตอน
อ๋อแบ่งแยกแบ่งแยกหน้าที่การนะ
แล้วเวลาไปออกกองทำหน้าที่อะไรคะ
กินช่วยกินข้าวกอง กินแล้วก็นั่งรอ
คือไม่ไปทำงาน
ไม่ไม่ทำ
และได้ข่าวมาว่าปกติมาไม่เคยครบ และทำไมวันนี้มาครบคะ ยังไงซิพูดเร็ว เกิดอะไรขึ้น
งานมันรัดตัวครับ
เอองานรัดตัว
ครับก็เลยต้อง
โอเค
มาครบ
อ่าไฟไม่ลนก้นไม่ทำงานนี้ใช่ไหม
คือปกติมามาไม่ครบนี่ก็ไม่ทำงานใช่ไหม
อ่า
ฮะ
งั้นเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ให้พี่รู้จักชื่อวันวันนะคะ เคยเป็นเด็กหนุมานรุ่นสามค่ะ
น่ารักไหมน่ารักไหม
ครับ
น่ารักไหม
ยินดีที่รู้จักครับยินดีที่รู้จักครับ
เกือบ ได้ร่วมงานกันเผื่อแบบกลับมาทำงานอะไรงี้ เรียกตัวได้ว่างอยู่
อ้าวแล้วนี่ทำไมไม่ทำงานเลยเหรอ
เขินอ่ะ
ปกติเพื่อนผมพูดเก่งมากเลยนะคนนั้นพูดไปแล้ว
ฮะ
อะไรบอกเสียงดังไม่อยากเข้ามา
ใช่
อ่ะออกกันไปออกไป
ชอบคิดเสียงเปลี่ยน
ได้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 หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ชอบคิดเสียงไม่ใช่แบบนี้ ชอบคิดเสียงเปลี่ยนนะเราอะ เสียงเปลี่ยน
ไม่เขิน
เหมือนเดิมแล้วไง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ทำตัวไม่ถูก
อะไรปกติเป็นคนเงียบๆหรือเป็นคนพูดมากอ่ะตรงๆใช่เหรอ
เงียบๆเลย
จริงเหรอ
พยานพูดจริงไหมคะ
จริง จริงเหรอ
จริงเหรออืม แต่นี่ขอพูดนิดนึง
คิดเสียงเปลี่ยน
ที่นี่เขาคัดเลือก ส่งโจรปะคะใช่ไหม โกคิงปะ
โกคิง
เป็นอะไร
ล็อกสตาร์
พี่ทำงานต่อดีกว่าไม่กวนแล้วมาแค่นี้แหละอ่ะ introvert ออกค่ะ
ๆมานะ
ชาคิดการเป็น introvert เฉยเลย
อาคิดออกไปทำไม
เออ
อยู่ดีกลายเป็น introvert เฉยเลย
ฮะ เอาไปนะเอาไปเอาไป
ชาคิดเสียงมันอาการมันออกเสียงมันเปลี่ยน
นี่เราก็เป็นเสด็จนี้
เอาเรื่องไปแซวเพื่อน